สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุธาพรสถิต ข้าราชการบำนาญข้าราชการเกษียณ เมื่อก่อนทำงานอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็จะใกล้กับวัดเทพลีลา เวลามีวันสำคัญทางศาสนาก็จะเข้ามาทำบุญที่นี่เป็นประจำ และก็ได้มาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ในวันพระช่วงเย็น แล้วก็ได้รู้จักกับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเทพลีลา ก็ได้มาบวชเนกขัมมะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 เป็นต้นมา แล้วก็เมื่อได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมก็รู้สึกว่าจิตใจปลอดโปร่ง มีความสุขสบายใจ แล้วก็สามารถลดละกิเลสของตัวเองลงไปได้เยอะ จะไม่ค่อยรู้สึกโกรธ ก็คิดว่ามันน่าจะดี ก็ขอเชิญชวนท่านที่สนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดเทพลีลาได้นะคะ ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 55 จะมีการบวชปฏิบัติธรรมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของต้นเดือนทุกเดือนนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็เข้าไปในเพจของสำนักปฏิบัติธรรมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ